สวัสดีครับทุกคน วันนี้พวกเรากลับมาอยู่ในช่อง Pepper Boonserm อีกแล้ว ซึ่งในครั้งนี้ พวกเราจะมาเล่น Skibidi ที่เป็นตัวอะไรก็ได้ แต่ผมจะมาเลือกแค่อันนี้นะ ตามหน้าปกที่ผมตั้งเอาไว้เลย เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยว่ามันจะเป็นไง นี่เลยหน้าปกที่ผมตั้งหน้าปก นี่ก็ไปลุยกันเลยไป ตืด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 โหลดนานจังคนเล่นเยอะมากมีด่านใหม่ด้วยขอปิดเสียงก่อน ขออนุญาตปิดเสียงไม่ต้องปิด ตัวแรกที่เห็นหน้าปกเต็มๆชัดๆ ก็ต้องเป็นเจ้าซีมิกสปีกเกอร์แมนโซซีมิกไททันสปีกเกอร์แมนที่จิ๋วว่ามันเสียงดังเหมือนกันนี่นี่นี่มีเหรอ ผมไม่รู้เลยนะว่ามันมีขายด้วยงั้นเดี๋ยวไปเป็นตัวนี้กันทุกคน นี่เป็นไงตุ้งตุ้งเลยนั่นก็จะเป็นต่อยต่อยวาร์ปเลยว้าช่วยด้วยช่วยด้วยผมติดขอบ map เขียวว่ากับมอมเดิม อันนี้ก็จะเป็นท่าเดิน อันนี้ก็จะเป็นเพลง อันนี้ก็จะเป็นปากใช่ไหม อันนี้ก็จะก้มก็ยืนนี่ดูพลังปักแดนเซอร์ดูไว้ อันนี้หันซ้ายหันขวาขวา อันนี้ก็ no
All your friends will be
executed. พูดได้ด้วยนี่เคสไปดูตัวต่อไปกันว้าตายไม่ด้วยตายแล้วตัวต่อไปเนี่ยโดน นี่เลย เป็นตัวที่ฉันค่อนข้างเก่งนะ ของสไปเดอร์ร่างที่เท่าไหร่ดูโอเคตรงนี้มีคน แล้วนี่ก็จะเป็น อันนี้ผมไม่กดดีกว่ากลัวมันตาย อ่ะโอเค อันนี้ก็ว้าเสียงมันดูแปลกเอ๊ะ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 อันนี้อะไรเนี่ยเสียงอะไรว้าวนี่มันเสียงไททันสปีกเกอร์แมนนะ โก้ กระโดดนี่ เอือ โอเคไปดูตัวต่อไปกัน นี่ตายแล้ว ก็ดีก่อนเพียงนั่ง ตัวต่อไปที่ผมเห็นเย็บ เย็บ ไม่เคยเล่นเลย วิ่งก่อนครับเล่นก่อนว่า ยิงหมอต่อยก่อนต่อย เอ๊ะ เล่นฟรีสิ เอ้ยมันน่าเกลียดอ่ะ ตามก่อน บินหนี โอเคตัวนี้คงหมดแล้วน้อยมาก โอ้ มีตัวอะไรที่เยอะกว่านี้ไหมเนาะ โอ้ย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  วาย โอ้ยเดี๋ยวเท่จัง ทำนี่มันเริ่มตั้งแต่ล่างปกติล่างปกติแล้วทำไมนี่เริ่มจากล่างพังอ่ะ แปลกเนาะ แล้วมันดูตัวนี้กัน ตัวซ้ำค่อนข้างไม่ค่อยมีอะไร เนี่ยถือของได้อย่างเดียว เปิดเครื่องเสียงแล้วก็บิ้ว มาไปดูตัวต่อไปกัน ผมชอบตัวที่มันมีเอฟเฟกต์ตายให้อ่ะ คนที่ไม่ต้องพูดเดี๋ยวกด reset ทำไม เฮ้ยโยสวัสดีแฟนกันเปล่านี่ ตัวต่อไปที่ผมเห็นนี่เลย ถ้า อ๋อนี้เหมือนเดิมอีกแล้วผมไม่ชอบ โอ้ยตก มีช่วยดูอย่างรวดเร็ว โอเค ไปดูตัวต่อไปกัน แบบเร็ว ตัวต่อไปหรอที่ผมเห็น ก็จะเป็นตัว เอาแค่เห็นแค่หน้าปกนะไม่เอาแบบเห็นแบบหมดแบบของฝั่งสปีกเกอร์แมน อันนี้มันเต็มผมไม่เอานะผมเปลี่ยนเป็นตัวนี้แทนนะ ก็ต้องขออภัยด้วยคนเล่นเซิร์ฟอันนี้อยู่ เซิร์ฟสวนทันทานะ สวนที่มีทุกคนในโลกอะไรอย่างนี้ ดู มันก็ เคกันโลกเคไปดูตัวต่อไปกัน บินมันก็บินได้ปกติ น่าจะหมดแล้วนะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Pepper Boonserm ด้วยนะครับไปว่าเอ้ยอย่าเพิ่ง ถ้าใครคิดว่ามันยังเหลืออีก2-3ตัวก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะเดี๋ยวผมมีลงคลิปพิเศษมาแนะนำบอกโอเค บ๊ายบายขอบคุณที่มาดูช่องผมนะคะ